สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ชาวราศี พฤษภธาตุดินนะคะ คนโสดค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนอาจารย์ยุ้ยอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ คนโสดนะคะพฤษภธาตุดินครึ่งเดือนแรกค่ะ การงานการเงินและความรักค่ะ ครึ่งเดือนแรก 1-15 กรกฎาคม 2564 ค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ คนโสดค่ะ พฤษภธาตุดิน 8ถ้วย 7ถ้วย The Fool The Sun Judgment The Star คนโสดนะคะ 3ถ้วย สถานการณ์ครึ่งเดือนแรกนะคะ การงานค่ะ กรรมการงาน พอเข้าสู่วัยปลาย อายุ 36 ถึง 60 นะ ก็ได้ทำ สิ่งเก่าๆ เป็นมรดกตกทอดมานะ Judgment บรรพบุรุษให้งานนี้มาทำนะ งานนี้ ก็ work from home นะ The Star กรรมการงานอาชีพ กรรมการงานอาชีพก็ได้ รับ จากบรรพบุรุษถ่ายทอดมา ทำแล้วก็รุ่งเรืองนะ work from home บ้านสวย ทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายค่ะอ้วนๆเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์ นะ โสดแล้วก็จะมีคู่ มีคู่แล้วก็จะ ได้แต่งงานนะ The Sun ดาวอาทิตย์พันธุนะก็จะมีครอบครัว แต่งงานนะ ในช่วงนี้แหละ ช่วง อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะ แต่งงานแล้วก็จะมีบุตรนะกำลังอุ้มท้อง The Sun พันธุครอบครัว การมีครอบครัว work from home ยศศักดิ์ตำแหน่ง ได้การเงิน จากบุตรหลานบริวาร จากปุตตะการลงทุนการแต่งงาน การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะ แต่ฝันนั้นไม่เป็นจริงเพราะพลัดพรากนะห่างไกล จาก คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเขาเป็นนักพเนจร มาใช้ชีวิตณอีกถิ่นที่หนึ่ง ใช่เป็นคนในฝันไหมนะตามติดไปดูกันต่อค่ะ คนโสดมีคู่ มีคู่แล้วก็แต่งงาน แต่งงานแล้วก็ มีบุตร นะ ชีวิต สวยหรู perfect นะ แต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่ สมบูรณ์ทั้งหมด ตามไปดูนะคะ คนโสดก็การเงินดีนะ The Sun ไปพบคู่เศรษฐี นะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ตามติดไปดูค่ะการงานการเงินดีมากค่ะ ความรักดีค่ะคนโสด แต่ที่พบอยู่นี้ ไม่ใช่สิ่งที่ ใฝ่ฝัน อยากจะได้เลยได้แต่มโน ไม่ลงมือทำ ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า สิ่งที่ใฝ่ฝันไม่ลงมือทำก็ไม่เป็นความจริงค่ะได้แต่มโนนะ ไปดูอีกฝ่ายเขาเป็นไงโอ้การเงินเขาไม่ดีนี่เอง โอ้ยเป็นรักฝังใจในอดีต5 เหรียญ5 ถ้วย ราชินีถือถ้วย โอ้ยเป็นรักซ้อน ไปพบ คนเก่งโบกเฮงค่ะเป็นคนที่สถานะ การเงินของเขาไม่มั่นคงไม่เสถียร นะ ไปเจอคนสวยคนหล่อ คนมีเสน่ห์ Justice นี่ก็คือ อริ นะ อุปสรรคปัญหา คนรักอีกคนที่ไม่ได้เลือกนะ อริอุปสรรคปัญหานะ Justice ดาวศุกร์ก็ไปเจอคนสวยคนหล่อนะคนเก่งบกเฮง เป็นคนมีเสน่ห์ก็มีคู่แล้วมีบุตรหลานบริวารเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามค่ะ เป็นอดีตรักฝังใจของชาวราศีพฤษภเนาะ คู่คนนี้นะอริ Justice นี่ก็ เป็นบุคคลที่ เป็นเพื่อนกันสมัยที่ชาวราศีพฤษภวัยต้นนะ18 ถึง 35ไปเจอคนนี้นะ คนโสดอิสระนะ ก็มีบริวารเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามเป็นหัวหน้างานค่ะ เป็นมิตร เพื่อนสนิทกับผู้คนทั่วไปการค้าขายนี้ก็ มีเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมาสนับสนุน เป็นคนไกลค่ะคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เก่งบกเฮงค่ะมีชีวิต ที่ พอเพียงในมุมของเขาอะนะ แนวโน้มค่ะ ถึงว่าไปเจอคนในฝันเนาะ แต่เขาอยู่ไกล เป็นคนเก่งเป็นคนเก่านะคะ เป็นคนที่ มีความสุข กับการ ได้มีเพื่อนญาติมิตรบริวาร ก็มีความสุขแล้วนะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย แนวโน้มค่ะ สามเหรียญ ราชินีถือดาบ พระสังฆราช The World 10 ดาบ The Emperor The Moon แนวโน้มก็คือ วินาศ นะวินาศก็คือไกลกันนะห่างไกล เศร้าหมองหาหนทาง ไม่เปิดเผย แนวโน้มก็ไปเจอคนห่างไกลนะดาวอังคารวินาศ ดาวอังคาร The Emperor ดาวอังคาร Emperor นี่ก็คือปัตตนิคนรักคู่ครอง คนไกลคนนั้น ก็ไม่ได้เลือกนะ ไปเลือกคนที่ เป็นม่าย ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มาอุปถัมภ์กรรมการงานอาชีพนะ The World สุภะ สุภะคือการแต่งงานการได้รับความอุปถัมภ์นะก็ได้รับความอุปถัมภ์จาก คนมีตำหนิ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคนโสด ก็ได้ คู่ ไปเลือกคู่ที่ผ่านการหย่าร้างมา เจ็บหนักเลย มาพร้อมกันนะเนาะ ลาภะลาภลอยฟลุกๆหวังว่าบั้นปลายชีวิต 36-60 จะได้ลาภลอยฟลุกๆจากคนไกลนะพระพฤหัสลาภะ วัยปลายพระพฤหัสมรณะคนเก่งคนมีสติปัญญาความรู้ ถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นคนเก่ง แล้วก็ยังเป็นคนโสดอยู่เลยทำมาหารายได้เล็กๆผสมน้อย ติดต่อค้าขายประมูลประชันขันแข่งเนี้ยก็ได้มา มีชีวิตสมถะค่ะ ไม่ได้เลือกคน ที่ใช้ชีวิต โสดนะ สันโดษใช้ชีวิตสมถะ เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ค่ะ ไปเลือก คู่ ที่ผ่านการมีคู่มาแล้ว ได้อย่างเสียอย่างนะคนโสด The World เสาในเรือนสุภะเสาในเรือนเสา30 ปีที่แล้วจดจำไม่ค่อยจะได้เนาะพอ30 ปีต่อมาจำได้แล้วมาได้คนมีตำหนิคนเก่าคนแก่ คนรุ่นเรื่องคนสุภะนะเนาะก็คือคนทางไกล คนมีประสบการณ์มีคู่มาแล้วคนมีตำหนิ เลือกคู่ค่ะแต่ไม่ได้เลือกคนที่เป็นเพื่อนสมัยวัยต้นนะ ได้อย่างเสียอย่างค่ะ แต่ยังไงก็มีแต่ได้ไม่มีเสียเนาะคนโสด Judgment นี่ก็คือปัตตนินะ มาพร้อมกันสองคนเลย คู่ จากอดีตชาติค่ะ มันก็เลยงงนะเลือกคนนั้นก็ใช่ นะเลือกคนนี้ก็ เลือกคนนี้ก็ใช่อีกโอ้มันขนาบข้างมันก็เลยงงๆเลยก็เลยเลือก นะก็เลยเลือกคนที่มาให้หลักแหล่งที่ทำกิน อีกคนนี้ถ้าจะเล่นกับไฟนี้นะ มันก็คือถ่านไฟเก่า งงงวยค่ะมาพร้อมกันคำแนะนำค่ะ เด็กถือไม้ก็หลงเหลือไว้ความเป็นเพื่อนนะเขาให้ความเป็นเพื่อนได้ดีนะเพื่อนสนิทต่อไป Wheel of Fortune เสาในเรือนสุภะนะ หมุนเวียนกันมาอดีตชาติปางก่อนมาเจอกันใหม่ ก็มาแก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ได้คนรักสนับสนุนหลักแหล่งที่อยู่อาศัยที่ทำกินนะก็เลือกคนนั้นแหละค่ะ Wheel of Fortune กงล้อหมุนขึ้นค่ะไปเลือก คนที่ ให้หลักทรัพย์รถบ้านที่ดินนะ เจ็ดไม้พยายามไปต่อก็เหนื่อยนะได้คู่อุปถัมภ์ มาเจอคู่ที่สนับสนุนชีวิตให้สดใสดีแล้วค่ะThe Moon ก็อย่าเศร้าเลยนะสิ่งเก่าๆอันไกลโพ้นก็ ไม่เปิดเผยนะก็ได้แต่รักและคิดถึงห่วงหาอะไรคนโสดคิดถึงคนไกล เขาก็มีความสุขในมุมของเขานะ เขาชอบใน มุมเปล่าเปลี่ยววังเวงวิเวกวิเวกนะThe Strength เข้มแข็งเข้าไว้นะ เสน่ห์ยั่วยวนน่าหลงไหลใส่เข้ามาเต็มร้อยล้นเกวียนก็ ใช้กับคนรักที่ให้ ความสุขนะให้ความหวังใหม่กับชีวิตค่ะกำลังจะมีบุตรด้วยกันนะ ได้เดินทาง ไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นง่ายได้นะได้คู่อุปถัมภ์ค่ะ ส่วน นักผจญภัยคนที่ ยังไม่มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยมั่นคงนี้เขาก็ยัง ใช้ชีวิตเป็นนักสู้ต่อไปค่ะเขาเป็นคนเก่งบวกเฮงค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเขานะ เราดูแลเขาได้ ห้าถ้วยเป็นเพียงอดีตรักฝังใจนะอดีตรักฝังใจของ อีกฝ่ายแล้วก็ของชาว พฤษภค่ะ แปดดาบ ก็พอใจในสิ่งที่มีก็มีความสุขนะ เป็นอดีต ที่ น่าจะลบเลือนได้แล้วนะทำไงได้เนาะไปเจอ คนสวยคนหล่อ ทำงานศิลปะเป็นศิลปินนะอย่าไปเล่นกับไฟเลย ปล่อยให้เขาอยู่ในมุม เงียบสงบของเขานะดินแดนอันไกลโพ้นนะ ไปเจอดาวอังคารอิมเพอร์วินาศ พ่อพี่เพื่อนนะ ไปเจอคนไกลมาพร้อมกันเลยค่ะ เจอ แล้วก็หลงเหลือไว้เป็นเพียงความรักเงียบๆนะคำแนะนำก็คือ กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะพรหมลิขิตจัดให้แล้วก็จัดสรรต่อไป ก็ เป็นเพียงเพื่อนสนิทที่คุ้นเคยกันต่อไปค่ะ รักและคิดถึง ห่วงหาอาลัยและอาวรณ์ คนโสดค่ะ ยินดีกับ ชีวิตใหม่สดใส นะมี ความหวัง มีกำลังใจ นะสิ่งเก่าๆก็ เป็นอดีตที่ได้เรียนรู้นะ และอยู่กับปัจจุบันที่สดใสเบิกบานนะคะ